3. การส่งคำคู่ความและเอกสารอื่นใดในกรณีที่ผู้รับไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร ปวิแพ่งม.83 ตรี บัญญัติว่า การส่งคำร้องขอฟ้องคดีอย่างคนอนาถา คำคู่ความคำร้องคำแถลงหรือเอกสารอื่นใดนอกจากที่บัญญัติไว้ในม.83 ทวิ ถ้าผู้รับไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรแต่ประกอบกิจการในราชอาณาจักรด้วยตนเองหรือโดยตัวแทนหรือมีตัวแทนในการรับคำคู่ความและเอกสารหรือทนายความในการดำเนินคดีอยู่ในราชอาณาจักร ให้ส่งแก่ผู้รับหรือตัวแทนเช่นว่านั้นหรือทนายความณสถานที่ที่ผู้รับหรือตัวแทนใช้ประกอบกิจการหรือสถานที่อันเป็นถิ่นที่อยู่ของตัวแทนหรือภูมิลำเนาหรือสำนักทำการงานของทนายความซึ่งตั้งอยู่ในราชอาณาจักรแล้วแต่กรณี แต่ถ้าผู้รับมิได้ประกอบกิจการในราชอาณาจักรด้วยตนเอง หรือไม่มีตัวแทนดังกล่าวหรือทนายความอยู่ในราชอาณาจักรให้ส่งโดยวิธีปิดประกาศไว้ที่ศาลตามบัญญัติม.83 ตรี เป็นกรณีการส่งคำคู่ความและเอกสารอื่นใดที่มิใช่คำฟ้องตั้งต้นคดีตามม.83 ทวิ อันได้แก่ 1. การส่งคำร้องขอฟ้องคดีอย่างคนอนาถา 2. คำคู่ความ 3. คำร้อง 4. คำแถลง 5. เอกสารอื่นใดได้แก่ คำฟ้องอุทธรณ์ คำฟ้องฎีกา ฟ้องแย้งเป็นต้น คำคู่ความและเอกสารตามอนุ 1 ถึงอนุ 5 ต้องส่งให้แก่ผู้รับซึ่งไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร แต่ผู้รับประกอบกิจการในราชอาณาจักรด้วยตนเองหรือโดยตัวแทนหรือผู้รับมีตัวแทนในการรับคำคู่ความและเอกสารอยู่ในราชอาณาจักรหรือผู้รับมีทนายความในการดำเนินคดีอยู่ในราชอาณาจักรการส่งนั้นให้ส่งแก่ก ผู้รับณสถานที่ที่ผู้รับใช้ประกอบกิจการซึ่งตั้งอยู่ในราชอาณาจักร ข ตัวแทนในการประกอบกิจการณสถานที่ที่ตัวแทนใช้ประกอบกิจการซึ่งตั้งอยู่ในราชอาณาจักร ค ตัวแทนในการรับคาคู่ความและเอกสารณสถานที่อันเป็นถิ่นที่อยู่ของตัวแทนซึ่งตั้งอยู่ในราชอาณาจักร ง ทนายความณภูมิลำเนาหรือสำนักทำการงานของทนายความซึ่งตั้งอยู่ในราชอาณาจักร เพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อได้ส่งหมายเรียกและคำฟ้องตั้งต้นคดีตามม.83 ทวิให้แก่จำเลยโดยชอบแล้ว จำเลยย่อมทราบว่าตนได้ถูกฟ้องแล้ว หากจำเลยประสงค์จะสู้คดี จำเลยก็ควรจะแต่งตั้งทนายความซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรให้เป็นผู้ดำเนินคดีแทนต่อไป หรือในกรณีจำเลยประกอบกิจการในราชอาณาจักรด้วยตนเองหรือโดยตัวแทน เมื่อได้ส่งหมายเรียกและคำฟ้องแก่จำเลยณสถานที่ที่จำเลยหรือตัวแทนใช้ประกอบกิจการหรือสถานที่อันเป็นถิ่นที่อยู่ของตัวแทนซึ่งตั้งอยู่ในราชอาณาจักรแล้ว จำเลยย่อมทราบว่าตนได้ถูกฟ้องคดีแล้วเช่นกัน ดังนั้นเอกสารอื่นๆที่จะต้องส่งให้แก่จำเลยในภายหลังนั้นควรส่งให้แก่ทนายความหรือตัวแทนของจำเลยซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรได้ แต่ถ้าจำเลยมิได้แต่งตั้งทนายความให้ดำเนินคดีแทนหรือไม่มีตัวแทนอยู่ในราชอาณาจักร อาจเป็นเพราะว่าจำเลยไม่ประสงค์ที่จะสู้คดีก็ดีหรือจำเลยเจตนาหลีกเลี่ยงไม่ยอมรับหมายเรียกและคำฟ้องเอกสารอื่นๆที่จะต้องส่งให้แก่จำเลยภายหลังในต่างประเทศนั้น ตามม.83 ตรีจึงบัญญัติให้ส่งโดยวิธีปิดประกาศไว้ที่ศาลแทนที่จะต้องส่งไปต่างประเทศ